วันนี้ครับพี่ๆผมก็ได้เช่านะครับ สมเด็จอินโดจีนมา 2 องค์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เศียรโต อีกองค์หนึ่งเป็นน่าจะฐานแซมนะครับ น่าจะฐานแซม ทีนี้นะครับ ตอนนี้ผมเช่าพระองค์นี้มาแล้ว ถามเจ้าของแล้วว่าด้านหลังเนี่ยมียันไหมนะครับ เจ้าของบอกว่าแกะไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันแน่น ถามว่าสำคัญไหมนะครับ ถ้ามียันมูลค่าจะแพงกว่าเท่าตัว แต่ถ้าไม่มียันนะครับ ก็ราคาก็จะอีกราคาหนึ่งจะอยู่ประมาณสัก 1,000 นะครับ 1,000 กว่าๆแต่ถ้าเกิดว่านะครับเป็นลักษณะที่มียันแล้วเนี่ยอาจจะเป็น 2,500 ถึง 3,000 เลยก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่เขาบอกนะผมคาดว่าน่าจะแกะยากจริงๆนะครับ นี่คืออินโดจีนนะครับ เจ้าของก็ไม่กล้าแกะนะครับ กลัวจะแตกนะครับ ทีนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า จะออกไหมนะครับพระผงนี่เป็นอะไรที่แกะยากมากนะครับ เนี่ยออกมาครับเจ้าของไม่กล้าแกะครับที่แกะไม่ออกเพราะว่านี่ฮะขนาดดึงมาแค่นี้แล้ว องค์พระยังใหญ่มากนะครับ น่าจะแกะยากจริง ทีนี้นะครับพอจะออกแล้ว ทีนี้เรามาลุ้นกันครับว่าหูหนาจริงๆพี่ๆองค์พระหนามากนะครับ หนามากๆ ถ้าเทียบกับเหรียญนะครับ เทียบกับสมเด็จทั่วไปคือ หนามาก ทีนี้เรามาลุ้นกันว่าองค์นี้จะมียันหรือเปล่านะครับ อ๋อเรียบร้อยครับ มียันนะครับ องค์นี้เป็นพระครูสุพจน์อินโดจีนปี 2485 ก็ดวงดีนะครับ ได้พระครูสุพจน์องค์หนาๆแบบนี้นะครับ ไม่พอยังมียันด้วยนะครับ นี่คือผงวิเศษ 5 ประการที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเก็บรักษาไว้ที่วัดระฆังแล้วก็หลวงปู่นาคได้ทำการสร้างในปี 84 นะครับ ก็เป็นพระดีที่น่าใช้นะครับ ถือว่าได้ใช้พระสมเด็จเลยนะครับ ผงเดียวกันนะครับ พุทธคุณเหมือนกันแค่ว่าสร้างกันคนละยุคคนละสมัยนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ประทับใจครับสำหรับผลงานที่ได้นะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ